เริ่มวันนี้หมวดปัญญา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ <coughs> คำว่าปัญญาปัญญา เป็นดวงประทีป หรือ แสงพระอาทิตย์ เมื่อแสงพระอาทิตย์เมื่อพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมา <coughs> โลกมันจะมืดขนาดไหนก็ตาม ก็จะ ทำให้ความมืดหายไปทีละนิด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  เมื่อพระอาทิตย์ สูงขึ้นตามลำดับ <coughs> ความมืดก็หายไปหายไปหายไป จนในที่สุดเมื่อพระอาทิตย์ ส่องแสงสว่างเต็มที่ โลกที่มืด ก็เป็นโลกที่ สว่างไสว เราทั้งหลายก็เลยไม่ต้องลำบาก ไปไหนมาไหนไม่ต้องใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้ ไฟฉายไม่ต้องไปใช้ไฟอะไร เพราะมันสว่าง เนาะข้อนี้ฉันใด <coughs> ปัญญาที่เกิดขึ้นภายในใจของคนทั้งโลก ก็ทำให้ใจของคนนั้น ไม่มืดบอด อันนี้ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ไม่มืดบอด เห็นบ่ รถสว่างอยู่ในจิตในใจ ถ้าพระ เราก็เหมือนกันที่เราศึกษาพระธรรมวินัยมา เมื่อค่อยศึกษาไปตามลำดับ <coughs> อย่างศึกษาธรรมะ สติสัมปชัญญะสมมติ ธรรมะนักธรรมชั้นตรี สติแปลว่าความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว เห็นไหม เมื่อสติเกิดขึ้น ความมืดก็หายไป สัมปชัญญะเกิดขึ้น ก็ยิ่งแจ่มแจ้งขึ้น ชัดเจนขึ้นมากตามลำดับ <coughs> เพราะฉะนั้นตัวสติสัมปชัญญะ จึงเป็นเหตุให้ชีวิตของคน ดีขึ้นตามลำดับดีขึ้นตามลำดับและดีขึ้นตามลำดับ ก่อนทำอะไรมีสติ ถ้ารู้ว่ามันเป็นบาปแล้วหยุด เห็นบ่ ถ้ามันคิดเรื่องอะไรถ้ามันไม่ได้เรื่องหยุดคิด เห็นบ่ เราจะทำอะไรต่างๆมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นั้นคือตัวสติและสัมปชัญญะ <coughs> แล้วบาปมันก็เกิดไม่ได้ <coughs> เราจะอยู่บ้านอยู่เรือนเราจะทำไร่ทำนาประกอบการค้าขายอะไรต่างๆก็ตาม หรือพระเจ้าประสงค์ของเราตั้งแต่ตื่นนอน รู้ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้สึกตัวรู้หนอรู้หนอ อยากลุกหนออยากลุกหนอที่ต้นจิตนั้นคือตัวสติ เห็นไหม เวลาลุกก็ลุกหนอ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 นั่งหนอ มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นั้นคือตัวสัมปชัญญะ และจะกราบพระ <coughs> ญาติโยมก็เหมือนกัน เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกเป็นนั่งเรียบร้อยก็อยากกราบพระหนออยากกราบพระหนออยากกราบพระหนอนั้นคือตัวสติ กราบพระห้าครั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เห็นไหม แล้วก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอก็ลุกหนอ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 ขึ้นมา จะทำอะไรถ้าเวลามันรีบสักนิดเราไม่ได้กำหนดต้นจิตเราก็มีสติระลึกรู้อยู่ ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอ ขวาก็รู้ซ้ายก็รู้ เข้าห้องน้ำห้องส้วมอะไรต่างๆเราก็มีสติ เห็นบ่ กำหนดภาวนาไปด้วย ไปหนอมาหนอก้มหนอเงยหนอคู่หนอเยียหนอเป็นต้น <coughs> เวลาล้างหน้าก็ล้างหน้าหนอล้างหน้าหนอ รู้สึกตัวอยู่นั้นคือตัวสัมปชัญญะ เราจะแปรงฟันก็จับยาสีฟันหนอจับแปรงหนอเปิดยาสีฟันหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอบีบยาสีฟันจะแปรงหนอ ปิดหนอวางหนอ แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอ บุญเกิดได้ทุกอย่าง <coughs> แม้เราถ่ายหนักถ่ายเบา สมมติว่าเข้าไปห้องน้ำก็มีสติ <coughs> เปิดไฟก็มีสติ เข้าห้องน้ำก็มีสติเปิดประตูก็มีสติ เห็นไหม ตลอดทั้งรู้สึกตัวว่าขณะนั้นเรากำลังทำอะไร เป็นทั้งสติและสัมปชัญญะ ระลึกรู้ก่อนนั้นคือสติ เห็นไหม รู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่นั้นคือตัวสัมปชัญญะ เมื่อเข้าไปเสร็จแล้วก็ เวิกผ้าหนอเวิกผ้าหนอนั่งหนอนั่งหนอเบาหนอเบาหนอก็ดี ถ่ายหนอถ่ายหนอก็ดีสังเกตมันไหลออกจากก้น ตกลงไปในโถส้วม กลิ่นโชยขึ้นมาก็กลิ่นหนอกลิ่นหนอที่จมูก เห็นไหม บุญเกิดได้ตลอดเวลาเลย เมื่อเราถ่ายเสร็จสมมติว่ามันถ่ายเสร็จแล้วอยากล้าง ก้นหนออยากล้างก้นหนออยากล้างก้นหนอ จับ สายฉีดหนอกดหนอล้าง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 หนอ หรือให้มันชัดก็ล้างขี้ออกจากก้นหนอล้างขี้ออกจากก้นหนอภาวนาเรื่อยไป จนล้างเสร็จ เก็บสายฉีดหนออยากรู้หนออยากรู้หนอลุกหนอลุกหนอขึ้นมาออกมาหนอ กดชักโครกหนอหรือตักหนอเทล้างหนอตักหนอเทล้างหนอเป็นต้น ถ้าผู้ใดมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ บุญเกิดขึ้นตลอดเวลา เราไปไร่ไปนาไปดำไร่ดำนา หรือถอนหญ้าหรืออะไรต่างๆก็ตามมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ เราจะทำอะไรมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ถ้าเป็นญาติเป็นโยม ถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ห่มจีวรก็ห่มหนอห่มหนอผ้าหนอ นุ่งสบงก็นุ่งหนอนุ่งหนอรัดประคตเอวหนอรัดประคตเอวหนอ อาบน้ำก็อาบน้ำหนอล้างหน้าหนอแปรงฟันหนอ กวาดตาหนอกวาดตาหนอเก็บขยะหนออะไรต่างๆเป็นต้น ถ้าทำอยู่อย่างนี้ <coughs> ส่วนแม่ชีก็หั่นหนอหั่นหนอเวลาหั่นหอม ตำพริกก็ตำหนอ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  ปรุงหนอปรุงหนอปรุงหนอเป็นต้น <coughs> เวลาตักก็ตักหนอตักหนอเป็นที่สุดพูดสรุปซะ เมื่อมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ บาปเกิดไม่ได้เลย เราอยู่บ้านอยู่เรือน เราอยู่ที่วัดบวชเข้ามาแล้วเนี่ย หรือเป็นนาคเป็นอะไรต่างๆก็ตาม นึกในใจทำอยู่อย่างนี้เวลากินก็กินเนาะกินหนอเวลา อิ่มแล้วก็อิ่มหนอ ดื่มน้ำก็ดื่มน้ำหนอดื่มน้ำหนอล้างถ้วยหนอล้างจานหนอ เก็บนู่นเก็บนี่อะไรต่างๆมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ย้ำอีก <coughs> บุญกุศลเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจตลอดเวลา เอาลายปันไดบุญ <coughs> ทานามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทานอย่างญาติโยมมาถวายทุกวัน ทุกวันนี้แหละ ครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตก็ใส่บาตร ทุกวันทุกวันสมมติ อันนี้ก็เป็นทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทาน <coughs> เราสำรวมกายสำรวมวาจาของเราอยู่ นั้นคือศีล เห็นไหม ไม่สมทานก็เป็นศีล สำรวมกายอยู่สำรวมวาจาอยู่จะพูดอะไรจะทำอะไรมีสติสัมปชัญญะอยู่ สำรวมอยู่อย่างนี้ นั้นคือศีล ทีนี้เราภาวนากำหนด เราทำอะไรมันเป็นอย่างไรเกิดดับอย่างไร เห็นไหม แปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอสำเนียกลงไปมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอย่างไรล้างหน้าหนอเกิดดับเกิดดับอย่างไรอาบน้ำหนอเกิดดับอย่างไรห่มผ้าหนอห่มผ้าหนอ เป็นต้นเกิดดับอย่างไร เราตำพริกก็ตำหนอตำหนอตำหนอเกิดดับอย่างไร แม้แต่เราเดินไปเดินมานั่งนั่งก้มๆเงยเงยเราเกิดดับอย่างไร ถ้าผู้ใดเห็นความเกิดดับอย่างนี้ เป็นพระเจ้าประสงค์องค์เนรก็ตามแม่ชีแม่พราหมณ์ก็ตามเป็น เจ้านาคก็ตาม เป็นญาติเป็นโยมก็ตาม อยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ บุญเต็ม เต็มบาปไม่แทรกแม้แต่นิด บุญเกิดบาปจะไม่เกิด เผลอปุ๊บนั้นคือบาปเกิด บุญก็เกิดไม่ได้ตรงนั้นเมื่อเราได้สติบุญก็ต่ออีก <coughs> เกิดต่ออีก เราก็ทำอยู่อย่างนี้เรื่อยไป เห็นไหม ชีวิตของบุคคลผู้มีสติสัมปชัญญะ อยู่อย่างนี้ ก็ก่อให้เกิดปัญญา เข้าใจใน สัจธรรมของชีวิต ควรดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะ เพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญา เมื่อปัญญาเกิดแล้ว ก็เป็นดวง ชวาน คือแสงสว่างให้เกิดขึ้นในโลก พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปัญญาโลกัสมิงปัจโชโต ปัญญาเป็นดวงแสงสว่างในโลก เห็นไหม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่มีใครช่วยกันได้ ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ อยู่ที่ใด ก็ได้บุญได้กุศลได้ปัญญา ยืนอยู่นั่งอยู่เดินอยู่นอนอยู่ ก็ได้สติได้ปัญญา มีชีวิตอยู่ก็บุญเกิดตลอดเวลาแม้ตายจะตาย ก็มีสติระลึกรู้พองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเห็นมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับแล้วก็ดับหัว ใจขาดลงไปลมหมดลงไป จะไปไหน ตายแล้วจะไปไหน ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้ จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขาเมื่อจิตไม่เศร้าหมองจำหวังสุคติ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลาย จะเป็นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรพระขาวแม่ชีเจ้านาค ญาติโยมก็ตาม ใช้หลักอันนี้อยู่เป็นนิจอยู่เนืองๆอยู่บ่อยๆอยู่เป็นประจำประจำชีวิตจะมีคุณมีค่าชีวิตจะมีราคา เพราะบุญเกิดอยู่เนืองๆเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วจิตมันจะสมบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศล อุปมาเหมือนกันกับน้ำ ที่มันไหลลงมาแล้วเราเอาขันเอากะละมังเอาอะไรไป วางไว้ น้ำมันหยดมันไม่ได้ไหลแรงก็ตามแต่หยดลงทีละหยดทีละหยดสองหยดสามหยดอะไรต่างๆก็ตาม เมื่อมันหยดลงมาบ่อยเข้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 ามากขึ้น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 น้ำมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นในที่สุดน้ำก็เต็ม ตุ่มเต็มโอ่งเต็มไหเต็มกะละมังเต็มขันเต็มขวด ข้อนี้ฉันใด เราให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นดังที่กล่าวมาแล้วนี้ ชีวิตย่อมสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญ อันนี้คือประโยชน์ของปัญญา เป็น อย่างนี้เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภมาเนาะ ก็ใช้เวลานานพอสมควร41นาทีแล้ว ก็คิดว่าคงจะเป็นแนวทางในการศึกษาสมาปฏิบัติ โดยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์เจ้านาค ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก เราท่านทั้งหลายเป็นบุคคลผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ยังมีศรัทธาเลื่อมใสมีโอกาสในการรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้ว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีรัชคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกก็เห็นใบหน้าของพ่อ นึกก็เห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีปัญญาบุตรธิดาลูกหลาน ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่ปามพ่อปามเจ้านาค ตลอดญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ เนื้อคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรมขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ